ขเขมรน,น้าง่ายสหรัฐส่ง DOKING ให้ไทยลุยกับขเขมรทำลายทุ่นระเบิดในหนองจานช่วงนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะเรื่องความไม่พอใจและขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชาแนวหน้าซึ่งส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ชายแดนอย่างมากเลย ใช่ค่ะทหารกัมพูชาแนวหน้ามีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอย่างรุนแรงเนื่องจากหลายปัจจัยที่บั่นทอนขวัญกำลังใจอย่างต่อเนื่องประการแรกคือปัญหาเรื่องเงินเดือนที่ไม่เต็มจำนวนโดยพลทหารได้รับเงินเดือนเพียง800บาทจากอัตราเต็ม1,500บาทนอกจากนี้ยังประสบปัญหาขาดแคลนกระสุนซึ่งหากต้องการเติมสเสบียงก็ต้องพึ่งพาตลาดมืด แล้วที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกว่าไม่ได้รับการดูแลที่ดีไม่ว่าจะเป็นเมื่อบาดเจ็บล้มตายร่างไร้วิญญาณถูกทอดทิ้งหรือแม้แต่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือสิ่งเหล่านี้ทำให้สภาพจิตใจของทหารย่ำแย่ลงอย่างมากจนไม่อยากสู้รบพวกเขาตั้งคำถามว่ารบไปเพื่ออะไรในเมื่อการเสียสละของพวกเขาไม่ได้นามาซึ่งประโยชน์ใดๆแก่ตนเองและครอบครัว แล้วการตกต่ำนี้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อพวกเขามองเห็นความเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจน เมื่อเทียบกับทหารในหน่วยงาน B H Q ซึ่งได้รับเงินเดือนสูงกว่าถึง10เท่ามีสวัสดิการที่ดีกว่าและทำงานสบายกว่ามากความไม่พอใจและขวัญกำลังใจที่ตกต่ำถึงขีดสุดนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทหารกัมพูชาตัดสินใจถอยทัพแบบเงียบๆแล้วก็ทิ้งฐานที่มั่นหลายแห่งบริเวณชายแดนซึ่งมีประมาณ10จุดการตัดสินใจเช่นนี้เปิดโอกาสให้ทหารไทยสามารถเข้ายึดพื้นที่ได้มากกว่า20จุดโดยไม่ต้องมีการประ กันเลยแล้วเรื่องการใช้สนามบินนานาชาติเตโชเป็นเครื่องมือทางการเมืองของรัฐบาลกัมพูชา ประสบความสำเร็จจริงหรือไม่รัฐบาลกัมพูชาได้ลงทุนมหาศาลกว่า5 0,000กว่าล้านบาทในการก่อสร้างสนามบินนานาชาติเตโชแห่งใหม่ซึ่งเป็นความพยายามที่ชัดเจนในการเบี่ยงเบนความสนใจของพลเมืองชาวกัมพูชาออกจากประเด็นความขัดแย้งบริเวณชายแดนแต่แผนการนี้ปรากฏว่าไม่สำเร็จและล้มเหลวสาเหตุหลักมาจากการประเมินสถานการณ์ผิดพลาดโดยกัมพูชาไม่คาดคิดว่าฝ่ายไทยจะเล่นหนัก ถึงขั้นนำเครื่องบินรบ F-16 และกริปเป้นมาใช้ซึ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดยืดเยื้อและกลายเป็นบทเรียนราคาแพงแล้วความพยายามอีกครั้งในการชักจูงโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดให้หลั่งไหลเข้าไปเยี่ยมชมสนามบินเตโชเพื่อสร้างกระแสะและเปลี่ยนโฟกัสของประชาชนแต่การที่ทหารกัมพูชาต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ชายแดนแบบเนียนๆโดยที่ประชาชนของตอนเองไม่ได้รับทราบข่าวสารบ่งชี้ว่าความพยายามในการเบี่ยงเบนความสนใจ นี้อาจจะยังไม่สามารถปกปิดปัญหาที่แท้จริงที่ชายแดนได้อย่างสมบูรณ์แล้วคำพูดที่รุนแรงของแม่ทัพภาคที่สองของไทยเป็นการเย้ายุหรือเป็นยุทธศาสตร์ที่เฉียบขาดครับ คำกล่าวของแม่ทัพภาคที่สองของไทยที่ว่าถ้ามีทหารกัมพูชาลุกลํำอนาเขตเข้ามาวางกระป๋องชาเขียวผลซุ่มทั้งหลายมือสไนเปอร์ทั้งหลายจัดการได้เลยได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากบางคนว่าเป็นคำพูดที่รุนแรงเกินไปอย่างไรก็ตามจากมุมมองของแหล่งข่าวระบุว่าทหารเป็นนักวางแผนทางยุทธศาสตร์ ดังนั้นการพูดและการกระทําใดๆที่ออกมาจากทหารล้วนผ่านการวางแผนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคำกล่าวนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการพูดโดยพลางการ แต่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การสื่อสารที่มีน้ำหนักและมีความหมายอย่างยิ่งวัตถุประสงค์คือเพื่อประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยจะไม่ล้อเล่นกับความพยายามในการปลุกกระแสชาตินิยมทางการเมืองของอีกฝ่ายและก็เป็นการส่งสัญญาณที่เด็ดขาดและจริงจังด้วยแล้วการจำกัดการใช้โทรศัพท์มือถือและการห้ามประชาชนพูดคุยเรื่องชายแดนในกัมพูชาบ่งชี้ถึงอะไรครับ ในช่วงต้นเดือนกันยายนมีกระแสข่าวว่ารัฐบาลกัมพูชามีการจำกัดการใช้โทรศัพท์มือถือของทหารแล้วก็ยังมีการห้ามโพสต์ข้อความที่เกี่ยวพันกับเผด็จการพื้นที่ชายแดนที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือประชาชนชาวกัมพูชาเองก็ถูกห้ามไม่ให้พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับชายแดนด้วยเช่นกันมาตรการเหล่านี้บ่งชี้ถึงความพยายามอย่างยิ่งยวดของรัฐบาลกัมพูชาในการควบคุมการไหลเวียนของข้อมูลข่าวสารและการรับรู้ของสาธารณชนเกี่ยวกับ สถานการณ์ชายแดนอย่างเข้มงวด เป็นการปิดกัน้นไม่ให้ข้อมูลที่ไม่เป็นคุณต่อรัฐบาลเผยแพร่สู่ภายนอกหรือแม้แต่ภายในประเทศแล้วการถอยทับแบบเนียนเรียนของทหารกัมพูชาสะท้อนถึงสถานการณ์ภายในและภายนอกล่ะคะการถอยทับในลักษณะนี้เป็นการสะท้อนถึงแรงกดดันและปัญหาที่ซับซ้อนทั้งจากภายในและภายในของกัมพูชาอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นปัญหาขวัญกำลังใจทหารที่ตกต่ำเงินเดือนไม่เพียงพอหรือการขาดแคลนทรัพยากรแล้ว การประเมินสถานการณ์ของกัมพูชาที่ผิดพลาดต่อท่าทีของไทยมีผลลัพธ์อย่างไรคะฝ่ายกัมพูชาได้ประเมินสถานการณ์และท่าทีของไทยผิดพลาดอย่างร้ายแรงพวกเขาไม่คาดคิดว่าไทยจะเล่นหนักด้วยการนำเครื่องบินรบที่ทันสมัยอย่าง F16 และกริปเป้นมาใช้ซึ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดยืดเยื้อและกลายเป็นบทเรียนราคาแพงแล้วการถอยทับแบบไม่ปฏิบัติตามคำสั่งและหนีการรบสะท้อนถึงสถานการณ์ภายใน,ในและภายนาล่ะคะ สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการขัดคำสั่งและหลีกเลี่ยงการรบมาจากหลายปัจจัยที่บั่นทอนขวัญกำลังใจไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกถูกทอดทิ้งปัญหาทางการเงิน ขาดแคลนทัพพยากรหรือความเหลื่อมล้ำในกองทัพแล้วการที่ไทยสามารถยึดพื้นที่ชายแดนกว่า20จุดโดยไม่มีการประทะสะท้อนถึงความสำเร็จของยุทธศาสตร์ไทยอย่างไรคะนั่นเป็นผลลัพธ์โดยตรงและเป็นรูปธรรมของยุทธศาสตร์ที่วางแผนมาอย่างดีที่วางแผนมาอย่างดีซึ่งเป็นการบริหารจัดการความขัดแย้งที่ชาญฉลาดทำให้บรรลุเป้าหมายโดยไม่มีการสู้รบ แล้วความเหลื่อมล้ำในกองทัพกัมพูชาระหว่างทหารแนวหน้ากับหน่วยงาน B HQ กอใหห้้เิดปัญาาะไรบงความเหลื่อมล้ำนี้ปรากฏชัดในหลายมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเดือนสวัสดิการแล้วก็สภาพการทำงานซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพการรบและความพักดีของทหารซึ่งท้ายที่สุดก็นำไปสู่การไม่ปฏิบัติตามคำสั่งการถอยทับแบบเงีย,งยบๆแล้วก็ทิ้งฐานที่มั่นหลายแหง่งสุดท้ายนี้ความพยายามของกัมพูชาในการปลุกกระแสชาตินิยมบริเวณชายแดนทำไมถึงล้มเหลวความล้มเหลวนี้มาจากปัจจัยหลายประการที่ สกันไม่ว่าจะเป็นขวัญกำลังใจทหารที่ตกต่ำการประเมินท่าทีไทยผิดพลาดความพยายามเบี่ยงเบนความสนใจล้มเหลวแล้วก็มาตราการกดดันจากไทยก็ต้องมาดูกันต่อนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อใช่ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะคะเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปเราสองคนสวัสดีค่ะ